อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธ สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง ชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โร
กาวิทู
อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคราเอ โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หุงสหสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมฆลังอุทิตาโคลสเสนามาลังทานาทิธรรมเวทินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิมาระ ติเรกามภิโยชิตาสาปาราติงโครัมปนารวะคมะคมทัทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวาม ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินา ราคิริงคาชวารังอติมัตถภูตังทาวากิจักกามสนีวสุธารุนันตังเมต ภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคารานิอุขิตคาคามติหาทสุธารุนันตังทาวัน ชนะปะทังคุริมารวันตังอิทิ คตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิกตวานกัตถมุตรังเอวคาพินิยาจิน ทวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชาคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระพุชาเคนะธรรมาปยันตัวอิทุม สวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะ นวตุเตชยมังคารานิทุก หาทิทิพุชาเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิชุติมิตทิภกาพิธานังญาณ คเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคารานิอิตาปิพุทธ คระอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายนะโรสปัญโย
มหา
รุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตตัวสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวะเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันตัวโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโย โหหิชยัตสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปกคะเร อภิเส เกสัพพพุทธานัง ขัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตตัวจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมัง จากรรมังปทาขีนังปทาขีนัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานารพันตเทปทาคิเน
ภวตุสัพ
พมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ยันทุนนิมิตัง
อวมังคารัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโท ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคารัญจะ โยจามนาโปสกุณาสสะโท ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังตัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตังอวมังคารัญจะ โยจามนาโปสกุณาสสะโท ปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ สัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อังพยังพันเตภควาอัตตภาวังตุมหากังปะวะโตปริจจชายมะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอัตภาพร่างกายต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้าอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพระเจ้าจะขอสมาทานพระกรรมฐานขอคณิกสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิจงมาบังเกิดในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สามหนและเจ็ดหนร้อยหนและพันหนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อหังอิติโต
โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อะหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรกับผู้ใด อะหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เบียดเบียนกับผู้ใด อะหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญสพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัตย์อธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในวันนี้จงเป็นภารวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญาญาณปัญญาชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจงถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญสาธุ กัตตพังกิริยังมะมะ กาเยนะวาจามนสาติทเสสุขตังกตังเยสัตตาสัญญิโนอัตถิเยจะสัตตาอสัญญิโนกตังปุญญมะพรังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต เยตังกตังสุวิทิตังทินังปุญญพลังมยา เยจตถานาชานันติเทวาคันตวานิเวทยุงสเพโรกัมหิเยสตาชีวันตาหาระเหตุกามะนุนยังโภชนังสเพ ละบันตุมะมะเจตสาติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ สาธุโมทนาครับผมสาธุครับครับครับสาธุ